สวัสดีค่ะมาค่ะพบกันอีกแล้วนะคะที่เพจธรรมะคือธรรมชาติวันนี้ไม่ได้มาพูดอะไรมากนะคะเพียงแต่คำหนึ่งคำที่หลวงตาชอบพูดคืออย่าเผือกเรื่องของคนอื่นเหมือนกับคำพูดของกฎจักรวาลว่าจงอยู่ในลู่ของตัวเองเหมือนกันเป๊ะนะคะอยู่ในลู่ของตัวเองมันคืออะไรก็คือไม่ไปเผือกเรื่องของคนอื่นไม่สนใจเรื่องคนอื่นแม้กระทั่งเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องพี่เรื่องป้าเรื่องน้าเรื่องไม่เผือกนะคะเหตุผลที่ไม่เผือกก็คือไม่เอาปัญหาของเขามาเป็นปัญหาของเราหรือไม่เอาความทุกข์ของเขามาเป็นความทุกข์ของเรานั่นเองง่ายไหมง่ายเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าใจคำนี้จงเข้าใจไว้นะคะว่าอ๋อแบบนี้เองเหรอเมื่อก่อนพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เข้าใจครูสิดาสอนว่าวิ่งลู่ ตัวเองอย่าไปวิ่งลู่คนอื่น เอ๊ะ มันคืออะไรวะ เราไม่ได้วิ่งแข่งเราไม่ได้อยู่ในสนามกีฬาหรือว่ากำลังวิ่งร้อยเมตรหรือวิ่งผลัดอะไรสักอย่างหนึ่งคิดแบบนั้นแต่ตอนนี้รู้แล้วพ่อหลวงตามาบอกว่า อยู่ที่ท่าเมืองนะให้กินนอนสวดมนต์อย่าไปเผือกเรื่องอื่นเช่นไปกวาดลานวัดไปช่วยเขาทำอาหารไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่เรานะคะเพราะฉะนั้นมันง่ายเห็นไหมเพราะฉะนั้นธรรมชาติธรรมะก็คือธรรมชาติที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปว่าอ๋อมันง่ายแบบนี้เพราะเราชินกับทางโลกหลวงตามาบอกเพราะฉะนั้นใครที่ได้ฟังพี่ถึงจะไม่เข้าใจในเทปนี้ฟังไปเรื่อยเดี๋ยวคุณจะเข้าใจถ้ายังไม่เข้าใจไปเปิดเทปของหลวงตามานะคะดูฟังย้อนหลังไปเรื่อยๆคุณจะมีกิ๊กหนึ่งที่คุณบอกอ๋อใช่มันคือเราเลยเฮ้ยใช่อ๋ออันนี้เหรอเฮ้ยมันคลิกโดยอัตโนมัติถ้ามันเป็นจริตของเรานะคะอย่าเพิ่งท้อนะใครที่ได้ฟังพี่แล้วมากดคอมเมนต์หรือมาพิมพ์โต้ตอบกับพี่ขอบคุณจริงๆขอบคุณที่คุณเปิดใจรับ นะคะเปิดใจเปิดสมองเปิดหูเปิดตาเปิดจมูกรับนะคะกับคำสอนของพี่คำสอนของพี่ไม่ได้เอามาจากไหนเอามาจากหลวงตามาและประสบการณ์ตรงที่พี่ได้รับจากคำสอนของหลวงตามาเช่น กินนอนเดินนั่งขี้อาบน้ำแปรงฟัน เดินทางไปไหนให้แผ่บุญให้บันทึกบุญทุกอย่างที่หลวงตามาสอนพี่ทำตามทุกอย่างยิ่งพี่เจอเอ่ออะไรนะคะพญาครุฑที่อยู่หน้าแบงค์นะคะพี่จะมีความรู้สึกว่าพี่ดีใจ พี่ดีใจไม่รู้มันความรู้สึกว่าดีใจไม่ได้แผ่เมตตาให้ท่านแบบเห็นเห็นตาเป็นๆเลยว่าเออท่านอยู่ตรงนี้แผ่บุญเลยค่ะเป็นธนาคารกสิกรธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์โรงพยาบาลบางที่มีนะคะเช่น สมิติเวชพญาไทมีพญาครุฑช่องสามก็มีพญาครุฑองค์ใหญ่มากพี่ตกใจเลยเฮ้ยช่องสามมีองค์พญาครุฑด้วยแบบ เราเห็นแล้วเราดีใจนะคะ ไม่รู้ตอนนี้รู้สึกแบบนั้นสิ่งที่ทุกคน เจอกันตอนนี้คือเศรษฐกิจถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้คือธรรมะนั่นเองคุณลองไปฟังดูแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนพี่เลยว่าใครจะตีกันใครจะลบกันใครจะฆ่ากันในเราจะไม่สนใจเลยหูเราจะฟังว่าแวบเดียวว่าอ๋อประเทศนี้กับประเทศนี้กำลังทะเลาะกันแค่นั้นจบจะไม่ไปขุดคุยเพราะเราจะไม่วิ่งไปรูปของเขาเพื่อเอาความทุกข์ของเขามาเป็นความทุกข์ของเราเพราะมันอยู่คนละโลกมันอยู่คนละทวีปมันอยู่คนละอะไรมันไม่มาถึงเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะจงอยู่ในรูปของตัวเองแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโลกนี้มันสุขจริงๆนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเรา ทำไมทำไมเรารู้สึกสบายใจจังเรารู้สึก ดีจังนะคะตื่นเช้ามาพี่จะขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่พี่ได้นอนนะคะเตียงนอนที่เราได้นอนน้ำที่เราได้อาบนะคะแปรงสีฟันที่เราได้แปรง ลองทำดูนะคะแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันทำง่ายนะคะแล้วคุณจะมีความสุขไปแล้วค่ะ